สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาลสองหลายคนตื่นแล้วใช่ไหมเอ่ยตื่นแล้วอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะเสร็จแล้วเด็กๆรับประทานอาหารเช้า ดื่มนมด้วยนะคะร่างกายก็จะได้แข็งแรง ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะครูต๋อมจะมาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสี color color เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้างค่ะ อ้าวเด็กๆดูนะคะสีแรกเลยนะคะคือสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะมา สะกดพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเด็กพูดตามคุณครูนะลูก B L U E blue สีน้ำเงิน อีกครั้งค่ะ B L U E blue สีน้ำเงิน สีที่สองนะคะเด็กๆคะ อ่าเด็กๆเห็นสีแดงไหมคะพูดตามคุณครูค่ะ R E D red สีแดง R E D red สีแดง ต่อมาจะเป็นสีฟ้านะคะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ S K Y sky B L U E blue sky blue สีฟ้า สีต่อไปเด็กๆดูนะเป็นสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันลูก Y E L L O W yellow สีเหลือง ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูสีน้ำตาลนะคะ อ่าเด็กๆพูดพร้อมคุณครูนะคะ B R O W N brown สีน้ำตาล ต่อไปมาดูภาพข้างบนเลยเป็นสีม่วงเห็นไหมลูกอ่าพูดพร้อมกันนะคะ P U R P L E purple สีม่วง ต่อมามาดูสีข้างล่างนะคะอันนี้คือสีส้มนะอ่าพูดพร้อมกันลูก O R A N G E orange สีส้ม ต่อมานะคะ สีที่อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ คือสีชมพูอ่าเดี๋ยวเรามาออกเสียงพร้อมกันค่ะ P I N K pink สีชมพู ต่อมานะคะ เด็กๆมาดูภาพที่อยู่ข้างล่าง พูดพร้อมกันลูก G R E E N green สีเขียว สีต่อไปที่อยู่ข้างบนนะคะอ่าเป็นสีดำ พูดพร้อมกันนะลูก B L A C K black สีดำ ต่อมามาดูสีที่อยู่ข้างล่าง สีขาวหนูเห็นไหมคะพูดพร้อมกันนะคะ W H I T E white สีขาว เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการอ่านออกเสียงสีต่างๆกันนะคะเด็กๆมาดูที่สีแดงสีแรกนะคะ พูดตามคุณครูค่ะ R E D red สีแดง ต่อมาสีเหลืองนะคะ Y E L L O W yellow สีเหลือง ต่อมาสีฟ้านะคะ พูดพร้อมกันลูก B L U E blue สีฟ้า ต่อไปสีเขียวนะคะ G R E E N green สีเขียว ต่อไปสีชมพูค่ะ P I N K pink สีชมพู คราวนี้เด็กๆมาดูสีที่อยู่ข้างล่างนะคะ สีม่วงเห็นไหมคะ พูดพร้อมกันลูก P U R P L E purple สีม่วง ต่อไปสีดำนะคะ B L A C K black สีดำ ต่อมาสีส้มนะลูก พูดพร้อมกันลูก O R A N G E orange สีส้ม ต่อไปสีน้ำตาลนะคะลูก B R O W N brown สีน้ำตาล เด็กๆไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสีกันด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในหนังสือ Standard เอ บี ซี เล่มที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้มีคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูคำ ต่อไปเรามาดูที่คำศัพท์แรกนะคะ เด็กๆเห็นภาพคนผู้ชายไหมคะ อ่ะพูดตามคุณครูนะลูก M A N man คนผู้ชาย a man ต่อไปนะคะ เป็นภาพหมวกแก๊ปเห็นไหมคะ พูดพร้อมกันลูก C A P cap หมวกแก๊ป a cap ต่อไปภาพแผนที่นะคะ พูดพร้อมกันลูก M A P map แผนที่ a map ต่อไปเป็นภาพรถตู้นะคะ พูดพร้อมกันค่ะ V A N van รถตู้ a van ต่อไปนะคะ เป็นภาพพัดนะคะ หรือพัดลมนะคะ พูดพร้อมกันนะคะ F A N fan พัดหรือพัดลม ต่อไปเป็นภาพบ่อน้ำนะคะ พูดพร้อมกันค่ะ W E L L well บ่อน้ำ a well ต่อไปเป็นภาพระฆังนะคะ เด็กๆพูดพร้อมกันค่ะ B E L L bell ระฆัง a bell ต่อไปเป็นภาพเตียงนอนนะคะ พูดพร้อมกันลูก B E D bed เตียงนอน a bed ต่อไปเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า ห้าสิบแปด มีห้านำแปดค่ะ อ่ะเด็กๆจะเจองานหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์ที่เราอ่านไปแล้วอีกหนึ่งครั้งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆดูที่ภาพคนผู้ชายนะคะอ่ะพูดพร้อมกันค่ะ M A N man คนผู้ชาย a man ต่อไปแผนที่นะคะ พูดพร้อมกันลูก M A P map แผนที่ a map ต่อไปเป็นภาพรถตู้นะคะะพูดพร้อมกันลูก V A N van รถตู้ a van ต่อไปบ่อน้ำนะคะ พูดพร้อมกันลูก W E L L well บ่อน้ำ ต่อไปนะคะ มาดูภาพที่อยู่ข้างบนเลย เป็นภาพหมวกแก๊ปเห็นไหมคะะพูดพร้อมกันนะคะ C A P cap หมวกแก๊ป a cap ต่อมาเป็นภาพพัดเห็นไหมคะ อ่ะพูดพร้อมกันนะลูก F A N fan พัด พัดหรือพัดลมนะคะอ่า a fan ต่อมาเป็นภาพระฆัง เห็นไหมคะ ภาพอยู่ข้างล่างเป็นภาพระฆัง พูดพร้อมกันนะคะ B E L L bell ระฆัง a bell และสุดท้ายเป็นภาพเตียงนอน อ่ะเด็กๆพูดพร้อมกันลูก B E D bed เตียงนอน a bed อย่าลืมนะคะเด็กๆไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพของร่างกาย รักษาความสะอาดของร่างกาย แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้คุณครูลาไปก่อน อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ